กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ StoryDay ก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วนะครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคู่หนุ่มสาวชาวเกาหลีคู่หนึ่งครับ ที่ได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทย แล้วก็ได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในกรุงเทพ แต่ประเด็นในคลิปนี้มันจะอยู่ตอนต้นๆเรื่องของคลิปครับ นั่นก็เพราะว่าชายหนุ่มชาวเกาหลีคนนี้เขาได้ทำกระเป๋าสตางค์หล่นบนรถเมล์ ก่อนที่พวกเขาจะได้รับการช่วยเหลืออย่างที่พวกเขาไม่เคยคาดฝันมาก่อนเลยล่ะครับ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวในคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้มันเปิดเรื่องมาก็จะเป็นการบรรยายถึงชีวิตประจำวันของคนที่ทำงานอยู่บนรถประจำทาง หรือที่เราเรียกกันว่ารถเมล์นั่นแหละครับ โดยในคลิปนี้ได้บรรยายเอาไว้ว่า สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างแรกเลย รถโดยสารประจำทางในกรุงเทพมหานครนั้น กระเป๋าน่ารักนั่น กระบอกน้ำถุงพลาสติก และกล่องอาหารกลางวันเหมือนเดิม และระหว่างซอกนิ้ว มันอัดแน่นไปด้วยก้อนเงิน อย่าหัวเราะนะ ซึ่งภาพประกอบของคำบรรยายนั้น มันทำให้เราได้เห็นชีวิตจริงๆของพนักงานรถประจำทาง ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเพื่อทำงานทุกซอกนิ้ว มันเต็มไปด้วยแบงค์20 รวมไปถึงอาหารและกระติกน้ำที่แขวนอยู่ในรถ ภาพบรรยากาศแบบนี้ คนกรุงเทพก็คงจะเคยชินตามากๆนั่นแหละครับ แต่ว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ การเก็บค่าโดยสาร อย่างเช่นรถประจำทาง หรือรถเมล์พวกเขาน่าจะจ่ายผ่าน wallet หรือบัตรเติมเงินกันแล้วนะครับ แต่ว่าในบ้านเราตอนนี้มันก็จะมีระบบ QR code ใช้กันแล้ว แต่ว่าวิถีเดิมๆของบ้านเรา มันก็ยังเป็นภาพน่ารัก ในสายตาของชาวต่างชาติอยู่ โดยในคลิปนี้ก็ได้บรรยายเพิ่มเอาไว้อีกว่า รถเมล์ในกรุงเทพนั้น แต่ละคันจะมีค่าบริการที่ไม่เท่ากัน ทุกครั้งที่ผู้โดยสารขึ้นรถเมล์จะต้องบอกถึงจุดหมายปลายทาง แล้วพนักงานเขาก็จะคิดค่าธรรมเนียมด้วยตัวของเขาเอง แล้วด้วยวิธีการของพวกเขา พวกเขาก็จะใช้กระปุกออมสินหน้าตาแปลกๆ ในการคิดเงิน เรามาถึงตรงนี้ พวกเราก็จะได้เห็นภาพนะครับว่ากระเป๋ารถเมล์กำลังคิดค่าโดยสาร โดยใช้กระบอกเก็บเงินที่ข้างในจะมีตั๋วสำหรับการคิดค่าบริการแน่นอนครับว่า บ้านเราอาจจะเป็นค่าธรรมเนียมตามระยะทาง แต่ต่างประเทศส่วนใหญ่ เขาจะเป็นค่าบริการในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งภาพน่ารักน่ารักเหล่านี้ ผมมองว่าผู้ทำคลิปได้แสดงเห็นถึงมุมมองที่แตกต่าง ระหว่างวัฒนธรรมบ้านเขากับบ้านเราอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับ ซึ่งผมมองว่านี่คือเอกลักษณ์ของประเทศไทยเลยล่ะครับ นั่นก็เพราะว่า กระบอกคิดเงินของกระเป๋ารถเมล์นี่นะครับมันเคยเป็นไวรัลที่ดังมากๆถึงขั้นที่มีชาวต่างชาติหลายคนต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อที่จะมาซื้อกระบอกคิดเงินของกระเป๋ารถเมล์เลยล่ะครับและในคลิปหนุ่มสาวชาวเกาหลีคู่นี้ก็แสดงให้เห็นถึงรถปรับอากาศที่มีค่าบริการแพงขึ้นแต่มันสดชื่นพวกเขาทั้งคู่กำลังพยายามเปรียบเทียบค่าบริการของรถเมล์ปรับอากาศและรถเมล์ปกตินะครับซึ่งในคลิปก็ได้บรรยายเอาไว้ว่ารถเมล์ปรับอากาศจะมีค่าบริการที่แพงขึ้นแต่มันแลกมาด้วยกับความเย็นและความสดชื่นแต่ว่ารถเมล์ปกติจะมีค่าบริการ8 บาทถ้าคุณอยากจะเห็นวิวของเมืองก็สามารถเปิดหน้าต่างเพื่อให้คุณสามารถเพลิดเพลินไปกับมันได้แต่ควันมันแรงเกินไปฉันใส่หน้ากากอนามัยดีกว่า ซึ่งในคลิปเขาได้เปรียบเทียบถึงค่าบริการที่มีข้อดีข้อเสียต่างกันและในคลิปนี้เขาก็ได้บรรยายถึงสภาพของกรุงเทพเอาไว้ว่าถนนในกรุงเทพแบบดั้งเดิมนั้นมันไม่ง่ายเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยการสัญจรหรือว่ารถติดนั่นแหละครับและในเรื่องราวต่อจากนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นกับหนุ่มสาวชาวเกาหลีคู่นี้โดยที่ชายหนุ่มเกาหลีบอกว่าเขาได้ลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้บนรถเมล์คันที่เพิ่งจะลงมาซึ่งเขาได้บรรยายเอาไว้ว่าฉันลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้บนรถเมล์ที่ลงไปแล้วตอนนี้ฉันรู้สึกสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยฉันหลงไหลกับภาพบรรยากาศจนเกินไปจนกระทั่งฉันเอื้อมมือมาจับที่กระเป๋าสตางค์มันทำให้รู้ว่ากระเป๋าสตางค์ของฉันมันได้หายไปแล้วเราลงรถจากสถานีลุมพินีในสวนสาธารณะซึ่งชายเกาหลีคนนี้ได้บอกว่าเขาได้ใส่กางเกงขาสั้นที่ทำให้มันรู้สึกสบายและก็เพื่อความคล่องแคล่วและความสะดวกเขาเองสงสัยเหมือนกันว่าเขาไปลืมที่จุดไหนกันแน่และในขณะนั้นเขาได้เล่าเรื่องราวที่เขาได้ทำกระเป๋าสตางค์หายให้กับพนักงานบนรถเมล์ฟังชายชาวเกาหลีคนนี้บอกนะครับว่าบัตรทุกอย่างของเขามันอยู่ในกระเป๋าสตางค์นั้นทั้งหมดรวมไปถึงเงินที่เขาแลกเป็นเงินไทยเอาไว้จำนวนหนึ่งด้วยแน่นอนว่าในกระเป๋าใบนั้นมันคือทรัพย์สินทั้งหมดของเขาและในเหตุการณ์นี้เขาเองก็ไม่รู้นะครับว่าพวกพนักงานเขากำลังพูดเรื่องอะไรกันเหมือนพวกพนักงานเขาพยายามจะสื่อสารอะไรกันบางอย่างแล้วนี่แหละครับมันก็คือภาพความประทับใจที่พนักงานบนรถเมล์พยายามติดต่อสื่อสารกับรถเมล์ประจำทางคันอื่นๆว่าพวกเขาได้พบกระเป๋าสตางค์ของชายชาวเกาหลีคนนี้หรือเปล่าและในภาพดูเหมือนว่าชายชาวเกาหลีคนนี้จะไม่ทราบนะครับว่าคนบนรถเขาพูดอะไรกันเพียงแต่เขาสังเกตเห็นได้ว่าพนักงานทุกคนพยายามช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่จริงๆโดยที่ชายชาวเกาหลีคนนี้พยายามที่จะเปิดเครื่องแปลภาษาหลังจากที่สนทนากันรู้เรื่องชายชาวเกาหลีคนนี้ก็รู้สึกโล่งอกนั่นก็เพราะว่า มีคนพบกระเป๋าสตางค์ของเขาอยู่บนรถเมล์อีกคันหนึ่งซึ่งพนักงานบนรถเมล์ได้ตรวจสอบแล้ว แล้วพวกเขากำลังจะมุ่งหน้าไปที่รถเมล์คันนั้นคันที่เก็บกระเป๋าสตางค์ของเขาเอาไว้ได้ซึ่งในเหตุการณ์นี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ซึ้งน้ำใจมากๆนั่นก็เพราะว่ารถเมล์ประจำทางอีกคันที่ชาวเกาหลีได้ลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้เขาถึงกับจอดรถรอเพื่อที่จะให้พวกเขาเดินทางไปเอากระเป๋าสตางค์ที่ลืมเอาไว้เลยล่ะครับซึ่งพอผมมาวิเคราะห์เรื่องราวนี้แล้วหากเป็นคนที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้เขาคงจะนัดหมายให้ไปเอากระเป๋าสตางค์ที่คิวรถเมล์หรือสถานีสักแห่งแต่ด้วยความที่พนักงานคงกลัวว่าชาวต่างชาติคนนี้อาจจะสื่อสารภาษาไทยไม่ได้นั่นแหละครับแล้วพนักงานคงกลัวว่าพวกเขาทั้งคู่อาจจะไปถึงที่นัดหมายไม่ถูกพวกเขาก็เลยอาสาที่จะพาไปเอากระเป๋าสตางค์โดยที่ให้รถประจำทางอีกคันจอดรอแล้วนี่มันก็เป็นน้ำใจหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าเป็นเรื่องราวน่าประทับใจสำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือมากๆท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงเหตุการณ์นี้ว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับว่าถ้าหากเราได้รับการช่วยเหลือในแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงบ้างบอกตามตรงนะครับถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองไม่ว่าใครที่ช่วยเหลือผมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนต่างชาติผมเองก็คงจำเรื่องแบบนี้ไม่มีวันลืมเลยล่ะครับเอาเป็นว่าเราไปฟังเรื่องราวนี้กันต่อเลยดีกว่าครับซึ่งในคลิปนี้มันก็มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในณขณะนั้นหญิงสาวชาวเกาหลีได้บรรยายเหตุการณ์นี้เอาไว้ว่า ในเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังช่วยเหลือเราทุกช่องทางต้องขอขอบคุณพวกเขาที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแล้วต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จริงๆพวกเขารู้สึกดีจริงๆที่พนักงานพยายามจะสื่อสารและให้ความช่วยเหลือกับเขาทุกประการและเรื่องราวในตอนนี้มันก็เป็นตอนที่พวกเขาเดินทางไปถึงรถเมล์อีกคันหนึ่งครับซึ่งภาพบรรยากาศของวิดีโอในคลิปนี้ผมบอกเลยครับว่าพวกเขาตัดต่อออกมาได้บรรยากาศจริงๆครับซึ่งมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆรวมไปถึงการใส่ดนตรีมันก็ค่อนข้างที่จะเล้าอารมณ์นั่นมันแสดงให้เห็นถึงว่าพวกเขาซาบซึ้งกับการกระทำของพนักงานบนรถเมล์จริงๆแล้วเราก็จะได้เห็นภาพนะครับว่าพนักงานกระเป๋ารถเมล์ได้วิ่งนำทางพาพวกเขาไปที่รถเมล์อีกคันหนึ่งเพื่อไปรับกระเป๋าสตางค์ของพวกเขาและหลังจากที่ชาวเกาหลีคู่นี้ได้กระเป๋าสตางค์ของพวกเขาคืนพวกเขาพยายามที่จะมอบเงินสินรางวัลให้กับพนักงานที่เก็บกระเป๋าสตางค์ของพวกเขาได้แต่พนักงานเหล่านั้นก็ไม่ได้รับเงินจำนวนนั้นของเขาไปไม่ว่าจะยื่นให้กับพนักงานคนไหนพวกเขาก็ต่างปฏิเสธในการรับค่าสินน้ำใจนั้น ซึ่งชาวเกาหลีคู่นี้ได้บอกขอบคุณเป็นภาษาไทยออกมาเลยนะครับและเรื่องราวต่อจากนั้นหลังจากที่รถเมล์ทั้งสองคันได้เดินทางออกไปให้บริการต่อ ชายหนุ่มชาวเกาหลีคนนี้ก็ได้เปิดกระเป๋าสตางค์ของเขาเพื่อสำรวจดู ก็ได้พบว่ามันมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่น้อยเลยแหละครับ และที่สำคัญที่สุดในกระเป๋าสตางค์นั้น มันก็มีเอกสารสำคัญสำหรับพวกเขาอยู่มากๆ ซึ่งในเหตุการณ์นี้เขาเองก็ได้ทำคลิปออกมาขอบคุณ ซึ่งภาพความประทับใจเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดฝันมาก่อน ว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากพนักงานทุกคน ซึ่งในเหตุการณ์นี้มันก็มีรถเมล์หลายคันนะครับ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือพวกเขา ยิ่งเป็นตอนจังหวะหนึ่งนะครับ ที่พนักงานรถเมล์พาพวกเขาวิ่งข้ามถนนไปต่อรถเมล์อีกคัน มันก็ต่างเป็นภาพความประทับใจไม่รู้ลืมเลยแหละครับ ซึ่งสุดท้ายชายชาวเกาหลีคนนี้ได้บอกเอาไว้นะครับว่าเขาคงต้องให้ภรรยาของเขาเก็บกระเป๋าสตางค์แทนเขาแล้วล่ะครับ นี่คือเรื่องราวความประทับใจที่ผมได้นำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกัน ตัวผมเองอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปรับชมคลิปเต็มๆของคู่รักชาวเกาหลีคู่นี้จริงๆนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอของพวกเขาไว้ที่ใต้ description นี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมเรื่องราวภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆ เข้าไปรับชมที่channel ของพวกเขาทั้งคู่ ที่มีชื่อ channel ว่า NICEWEEK แล้วนี่แหละครับ คือภาพความประทับใจของพวกเขาทั้งคู่ ซึ่งตัวผมเองก็รู้สึกดีนะครับ กับการให้บริการของพนักงานบนรถเมล์ทุกคนที่ช่วยเหลือหนุ่มสาวชาวเกาหลีคู่นี้ จนได้กระเป๋าสตางค์ของพวกเขาคืน โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนใด ๆ แล้วผมก็เชื่อนะครับว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้มันจะเป็นภาพความประทับใจของพวกเขาทั้งคู่ รวมไปถึงมันจะเป็นภาพความประทับใจของผู้ที่ได้รับชมคลิปของพวกเขาด้วยสำหรับผู้ที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว และทราบว่ารถเมล์ประจำทางสายนี้เป็นสายไหน ก็ฝากขอบคุณพวกเขาด้วยนะครับ และในคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้รับชมคลิปนี้ พวกเขามีความคิดเห็นยังไง เอาเป็นว่าเราลองไปฟังความคิดเห็นแรกกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งในคอมเมนต์นี้เขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ความรักที่ฉันมีต่อมนุษยชาติ มันยังมีชีวิตอยู่ คนไทยสุดยอดจริง ๆ ไปต่อกันที่คอมเมนต์ที่ 2 กันเลยครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศไทยอยู่ในอันดับหนึ่งในด้านการท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวที่สำคัญ ฉันไม่ต้องเดาเลยว่าเหตุใดสถานที่แห่งนี้ถึงมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากที่สุด วิดีโอนี้ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นมากกว่าวิดีโอแนวท่องเที่ยวคนอื่นๆ ไปที่คอมเมนต์ที่ 3 กันครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยประมาณ 6 เดือนต่อปี ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถออกจากประเทศไทยนี้ได้อีกแล้ว เพราะในด้านที่คุณได้แสดงให้ฉันเห็นในวันนี้ ไปต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้ก็ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พนักงานรถบัสสุดยอดมากๆ ใจดีมากๆ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมชื่อกรุงเทพแบงคอกหมายถึงเมืองแห่งนางฟ้าจริงๆ พวกเขาคือนางฟ้าจริงๆ ในคอมเมนต์นี้ผมขออธิบายต่อนะครับ ที่เขาได้บรรยายถึงชื่อของกรุงเทพ มันเป็นคำทับศัพท์ว่ากรุงเทพเลยนะครับ ซึ่งในความหมายของคำว่ากรุงเทพนี้ มันคือเมืองของเทพและนางฟ้าอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับ ไปต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เมื่อพนักงานบนรถบัสยื่นกระเป๋าสตางค์ให้กับเขา เขารู้สึกตื้นตันใจมาก จนร้องไห้ออกมา มันด้วยอารมณ์และความรู้สึก และการท่องเที่ยว บรรยากาศนั้นดีมากๆ ฉันติดตามคุณแล้วนะ โปรดอัปโหลดคลิปวิดีโอในกรุงเทพเพิ่มเติม ไปต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า บังเอิญฉันได้ดูคลิปนี้ คนไทยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ดี และมอบประสบการณ์ดีๆให้กับทุกคนเสมอ ฉันภูมิใจในประเทศนี้ ไปต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นี่มันคือเหตุการณ์ Amazing Thailand จริงๆ มันเกิดขึ้นจริงๆ แต่ถึงยังไงฉันก็ยินดีด้วยที่คุณได้เจอกระเป๋าสตางค์ ผมว่าเราชอบเมืองไทยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไปต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ และคอมเมนต์นี้ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ชื่นใจจริงๆ กับน้ำใจของคนไทย ฉันมอบกระเป๋าสตางค์ให้กับภรรยา ฮ่าฮ่าฮ่า ในคอมเมนต์สุดท้ายนี้ เขาก็ได้มีการแซวเจ้าของคลิปเล็กน้อยนะครับ และนี่แหละครับ คือคอมเมนต์ทั้งหมด แล้วเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวความประทับใจแบบนี้ ในครั้งแรกที่ผมได้ดูคลิปนี้ ผมรู้สึกใจฟูมากๆเลยล่ะครับ และก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆพนักงานรถประจำทางสายนี้ด้วยนะครับ ด้วยความมีน้ำใจของพวกพี่ มันทำให้ประเทศไทยของเราน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยล่ะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆ มีเรื่องราวความประทับใจเรื่องไหน ก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมกันบ้างนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปออกมาเล่าบรรยากาศดีๆให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง Story Day กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ